กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ดีโยมก็ปฏิบัติอย่างที่พระอาจารย์ได้เมตตาสอนเจ้าค่ะ
อืม
ก็ปฏิบัติซื่อๆปฏิบัติโง่ๆไม่เอาอะไรอะค่ะ ก็ไปเห็นว่า สิ่งที่ถูกรู้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันทำหน้าที่ของมันเองนะคะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์มันก็ทำหน้าที่ทุกข์
อืม
ความพอใจความไม่พอใจมันก็มีหน้าที่ในตัวของมันเองผู้รู้มันก็มีหน้าที่ด้วยตัวของมันเองเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรกับอะไรเลย
อืม อืมอืม
จนจิตมันก็นิ่งไปแล้วก็เกิดผู้รู้อีกตัวหนึ่งอะค่ะไม่ทราบเรียกผู้รู้หรือเปล่านะคะเมื่อวานนี้พระอาจารย์ได้เมตตาบอกว่าเป็นการลอกคราบผู้รู้อีกตัวหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็มาเห็นมาเห็นผู้รู้ตัวตัวที่ไปรู้ อาการสภาวะธรรมนั่นนะคะเห็นเขาทำอาการของเขาไปอะค่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ทราบว่าเป็นผู้รู้ที่โดดเด่นหรือใช่หรือเปล่าเจ้าคะ
เดี๋ยวมันก็ลอกคราบ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ลอกคราบ
ผู้รู้ตัวที่ที่เกิดขึ้นใหม่ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เดี๋ยวมันก็ลอกคราบ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จางหายไปเองจะเอาอะไรกับคราบของรู้ที่มันจะลอกคราบล่ะ จะไม่ยอม
ก็คือไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มีผู้รู้
เจ้าค่ะ
ไม่มีสิ่งที่รู้สุดท้ายผู้รู้ก็กลายเป็นสิ่งที่รู้เป็นคราบของ สัญญาไปหมดสิ้น ปัจจุบันไม่รู้อะไรเลย
แต่เขาก็ลอกคราบด้วยตัวของเขาเองใช่ไหมคะ
ใช่ กาลเวลาของเขาก็จะทำให้เขาสลายตัวเขาเอง ในที่สุด จบที่ตัวของผู้รู้เอง
แล้วจะลอกเอาขอท่านโทษค่ะ
และ จบของตัวของสิ่งที่ถูกรู้เอง จะตั้งคือแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติล่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โยมจะเอาอะไรกับผู้รู้ตัวสุดท้าย ยึดก็ไม่ได้ ในเมื่อโยมเห็นสิ่งที่รู้หมดแล้วว่า มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แปรปรวนและผู้รู้ตัวนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเช่นเดียวกัน เหลือแต่สัญญาที่ล่องลอยเลือนลาง มันต้องจบ หากเราไม่จบจะเอาแต่ผู้รู้จะเอาผู้รู้มันก็ เหนื่อย เพราะผู้รู้น่ะมันรู้ได้ที่ตัวของมันเอง ไม่ต้องกำกับ ไม่ต้องบังคับไม่ต้องแสดง ไม่ต้องสั่ง แม้ว่าสิ่งที่รู้ก็ตามไม่ต้องกำกับให้มันเป็นไป มันเป็นของมันเองได้ มันเป็นธรรม มันเป็นอาการของมันเองว่าธรรมน่ะมันเป็นที่ธรรมเองอาการมันก็เป็นที่อาการเอง ผู้รู้มันก็เป็นธรรมก็เป็นผู้รู้เอง มีตรงไหนที่เป็นเราล่ะ
ไม่มีเจ้าค่ะ
อันนี้เมื่อไม่ใช่เราแล้วจะไปอะไรกับอะไรล่ะ ใช่ไหม ไม่เหนื่อยเหรอ
เจ้าค่ะ
และเจ้าขานี่กของใครอ่ะ สังขารหรือเปล่า
สังขารที่ปรุงแต่งเจ้าค่ะ
ใช่นั่นแหละปรุงแต่งสังขารทั้งหมด แล้วก็ดับไปนะดับไปยังเนี่ย ลืมไปแล้ว
ดับด้วยตัวของมันเองเจ้าค่ะ
ใช่ แล้วจะไปดับมันได้ตรงไหนรู้ตามความเป็นจริงแล้วปล่อยวางความจริงให้เป็นความจริงไป สักแต่ว่า รู้ซื่อๆต่อไป รู้ว่าเง้อต่อไปรู้ว่าเบอร์ต่อไป เราจะได้อิสระ จากทุกๆสภาวะ ไม่มีพันธะ ไม่มีอะไรให้อะไร อย่าทิ้งอะไรไว้กับอะไรเลยปล่อยให้อะไรมันเป็นเรื่องของอะไรไปอย่าไปอะไรกับอะไร
เจ้าค่ะ
ฟังเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ <laughs> คือไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะเจ้าค่ะ แล้วในการปฏิบัติต่อค่ะเราก็ต้องเริ่มแบบนี้เริ่มแบบนี้ดูแบบนี้ใหม่ไปเรื่อยๆใช่ไหมเจ้าคะ
ก็บอกไม่ต้องปฏิบัติแล้วยังจะปฏิบัติอะไรอ่ะ
หมายถึงปฏิบัติไม่ปฏิบัตินะเจ้าค่ะ
ก็รู้ต่อไปเนี่ยรู้แบบไม่ตั้งใจเนี่ยรู้แบบชำเลือง
ค่ะ
รู้แบบไม่เพ่งไม่เก่งนะรู้ต่อไปเรื่อยสุดท้ายก็สักแต่ว่ารู้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ส่งการบ้านต่อหลังจากที่ วันนั้นก็เบลอเสร็จแล้วผมก็ทิ้งทิ้งทิ้งใช่ไหมครับ คือสาเหตุที่ผมทิ้งเพราะว่าผมไม่กล้าที่จะกลับกลับไปหาสาสาเหตุตรงนั้น หลังจากที่ พระอาจารย์ได้แนะนำแล้วก็ผมก็ลองกลับไปดูอ๋อ มันก็เจอว่า มันก็แค่นั้นเองมันไม่มันไม่มีอะไรมันเบามันสบาย
อืม
แล้วมัน มันกล้าแล้วหลังจากนั้นมาก็คือตัวรู้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเดิน
อืม
จงกรมเท่าไหร่จะชอบนั่งมากกว่า แล้วตัวรู้ ต่างๆเนี่ยก็คือ มันเห็นตลอดแล้วก็ มันรู้สึกสบายไม่ว่าเราจะทำอะไร แม้แต่ร่างกายยกตัวอย่างเช่นว่า อ่า พอจะไปห้องน้ำอะไรเงี้ยคือตอนดึกมาบางทีมันก็ หนาวก็หนาวห้องน้ำก็เดินไกลอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าทำไมเราต้องตกเป็นทาสของร่างกายเราขนาดนี้
อืม อืม
มันเกิดอะไรขึ้นเราก็เรารู้ก็ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ที่จะอยู่กับมันให้เป็น
อืม
ก็คือตรงนั้นแล้วก็ ตอนนี้รู้สึกว่ามันสบายใจขึ้นกับ
อืม
กับตัวรู้ครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงรู้สึกดีขึ้นครับพระอาจารย์ครับ
อืม อืมมันก็มีแค่นั้นนะนะ
ครับ
เราก็มีแค่นี้
ครับผม
แล้วพระเจ้าอะไรให้มากกว่านี้อ่ะ มันก็มีแค่นี้ไอ้นั่นมันก็มีแค่นั้น จะเอาอะไรมากกว่านั้นนะ
ครับผม
ก็อยู่แค่นี้แหละ เพื่อรอวันตาย อยู่ก็รู้เนี่ยรู้แค่นี้แหละ รู้ปัจจุบันไอ้แค่นั้นก็ปล่อยไอ้แค่นั้นไป ไม่ต้องมาอะไรกับไอ้แค่นั้น มันก็แค่นั้นเอง นี่ก็แค่นี้เอง
สาธุครับ
เท่าที่โยมขอส่งการบ้าน
อืม
เมื่อเมื่อคืน โยมได้นั่ง ภาวนาสมาธิ พอได้นั่งเข้าไปเริ่มนั่งมองมองเห็นความกระเพื่อมตรงหน้าอก เห็นความเห็นลมหายใจชัด ก็มองมอง พอมันชัดขึ้นท่านก็เลยลืม ลืมไปเบอร์หรือเบอร์ไม่ทันไม่แน่ใจพระอาจารย์ ทีนี้มันก็เลยชัด แล้วโยมก็มาเบอร์เบอร์เบอร์เท่าไหร่มันยิ่งชัดชัดชัดขึ้นมาเห็นตรงหน้าอก
อืม
มันมีลมมันลมผ่านหน้าอก มันเย็นอยู่อย่างนั้นเลย สักพักก็เห็นตัวกายเรา
อืม
กายก็นั่งอยู่
อืม
ลมก็มันก็ มันชัดขึ้นมันชัดแล้วก็ก็นั่งมองอยู่นั่งมองมองมองแล้วเอ๊ะ จิตอันหนึ่งมันก็คิดขึ้นมาว่า กาย กับใจกับลมน่ะกายมันกายก็อยู่ส่วนกายลมก็อยู่ส่วนลม ก็นั่งมองมองมาสักพัก จะว่าเวทนาก็ ความรู้สึกที่เรานั่งอยู่อ่ะ มันมันเหมือนแผ่นกระดานตัวเรามันข้างล่างมันมัน มันเป็นแผ่นกระดานแข็งๆอ่ะเราก็มองไปว่าเอ๊ะ ทุกทีเราเป็นก้อนหินเรากลัว ช่วงนี้มันเป็นเหมือนไม้กระดานตรงขาไม่มี จิตตัวหนึ่งก็ดัก คิดขึ้นมาว่านี่ไงอ่ะ ธาตุดิน
อืม
แล้วก็มองมองว่าเอ๊ะ ลมก็อยู่ส่วนลมกายก็อยู่ส่วนกายตรงที่มันตัวมันไม่มีความรู้สึกอ่ะ มันแยกกันอยู่อ่ะพระอาจารย์เราก็มองอยู่อย่างเงี้ย มองชัดอยู่เย็นก็อยู่ส่วนเย็น
อืม
มันก็มัน ไม่รู้จะพิจารณายังไงก็มองว่าเอ้ยธาตุเรา นี่ตัวเราแต่เราเห็นแล้วว่า ลมก็อยู่ส่วนลมกายก็ส่วนกายไอ้ที่เราเห็นแข็งๆอ่ะมันเป็นธาตุดิน แล้วเมื่อวานที่เราที่เรานั่งเราเห็นที่ความร้อนมันขึ้นน่ะ เราก็อ๋อนั่นมันธาตุไฟ
อืม
แล้วที่เราเห็นในความเย็นที่มันไปในกระแสเลือดที่มันซ่านเข้าไปอ๋อมันนี่มันธาตุน้ำ
อืม
มันก็นั่งจ้องอยู่อ่ะ
อืม
ทุกทีที่เรานั่งมันจะ ความเจ็บความปวดมันจะร้อยลัดกันเข้ามากับความร้อนแต่เที่ยวนี้ทำไมมัน มันอยู่คนละส่วนมันก็นั่งอยู่งั้น
อืม
นั่งเพลินแล้วก็นั่งกำหนดดู โยมอยากจะถามพระอาจารย์ว่าที่โยมนั่งมาตรงนี้ โยมมาถูกทางหรือเปล่าพระอาจารย์มันเพ่งหรือเปล่าคะ
อ๋อ แล้วใครไปเห็นธาตุดินนะ
ตัวตัวรู้อะเจ้าค่ะพระอาจารย์ มันรู้ว่าแตะกอนมันแตะกอนมันตามไม่ทัน
ใครใครไปเห็นธาตุน้ำ
ตัวตัวรู้มันก็มองว่ามันก็บอกตัวเราขึ้นมามันผุดขึ้นมาในความรู้สึก
อืม ใครไปเห็นธาตุไฟ
ตัวตัวรู้เนี่ยค่ะถูกไหม
ไม่ใช่ตัวรู้
ตัวตัวที่มันนึกขึ้นมาเอง
ไม่ใช่เลยดินเห็นดิน น้ำเห็นน้ำลมเห็นลมไฟเห็นไฟในตัวโยมเองมันมีแต่ธาตุทั้งสี่ไปเลย
ใช่ใช่ใช่เจ้าค่ะ
มันแยกกันอยู่แล้ว มันเป็นของใครล่ะ รู้เห็นรู้ เพราะฉะนั้นที่มีรู้ได้ก็เพราะมีธาตุสี่ไม่ใช่เหรอ ถ้าธาตุสี่สลายจะมีรู้ไหมล่ะ ตอนนี้ไม่มีใครเห็นใครธาตุสี่เห็นธาตุสี่
อ๋อ
รู้ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่มีรู้ได้ก็เพราะธาตุสี่มันรวมตัวขึ้นมาทางอายตนะ
อ๋อ
ทั้งห้าแล้วมีรู้ภายในคือมโน มโนคือธาตุรู้เรียกว่ามโนวิญญาณการรับรู้ มโนนี้ต้องอาศัยธาตุสี่ จึงก่อตัวเป็นใจขึ้นมา มโนคือใจ ดังนั้นใจดวงนี้ก็คือ ธาตุสี่ สิ่งที่ตัวรู้ก็คือธาตุสี่ แล้วโยมจะอะไรอ่ะไม่จะเป็นของโยมเลยเพราะโยมมาจากไม่มีมาแค่ธาตุรู้ตัวเดียวไม่ได้มาอะไรเลย มาแค่ธาตุรู้แต่มาใส่ธาตุสี่ จึงได้เกิดมโนทวาร เมื่อเกิดมโนทวารแล้วจึงได้จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณรวมรวมตัวมาจากธาตุทั้งสี่ทั้งสิ้น ใช่ไหมโยม นั่นที่มันสงสัยว่าถูกทางไหม นั่นไม่ใช่ความสงสัยของโยม แต่เป็นความสงสัยของธาตุทั้งสี่สังขาร ที่มีสังขารได้ก็เพราะใส่ธาตุสี่ มีสัญญาได้ความจำไม่รู้ก็ใส่ธาตุสี่ เมื่อธาตุสี่เสื่อมสลายสัญญาเสื่อมสลายสังขารเสื่อมสลายผู้รู้เสื่อมสลายหมดและเราอยู่ตรงไหนล่ะ หืม
นี่
ไม่มีอะไรเลยแล้วจะไปสงสัยทำไม ว่าถูกหรือผิดมันนี่ผิดถูก ผิดถูกไม่มี ทำไม่ผิดไม่ถูกมันคือธรรมชาติที่ปรากฏการขึ้นมาเอง ใช่ไหมล่ะอย่าไปให้ค่ากับมันว่าผิดหรือถูกว่าใช่หรือไม่ใช่มันไม่ใช่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันไม่ถูกตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือว่าใช่ตั้งแต่แรกมันไม่มีอะไรเลย ที่ว่าใช่หรือว่าถูกผิด ทำไม่ได้ถูกไม่ผิด อย่าไปสำคัญว่าถูกหรือผิดเพราะธรรมคือธรรมชาติซึ่งไม่มีชื่อไม่มีภาษาไม่มีตัวบทบัญญัติใดๆเลยทั้งหมด รู้ละรู้ปล่อยรู้วางรู้โง่ๆไป
ทีนี้พระอาจารย์เมื่อตอนเช้าประมาณตีห้าครึ่ง โยมได้ยินเสียงรถที่สตาร์ทที่อยู่ตรงข้างบนน่ะโยมก็ลุกมาแล้วก็ โยมก็มานั่งอีกเหมือนเหมือนเมื่อคืนพอมานั่งปุ๊บ มันก็เบลอไม่ทันอีกอ่ะมันก็โพ่งขึ้นมาตรงหน้าอกอีก
ก็ช่างรถไปสิ จะไปช่างมันทำไมล่ะ จะไปทำอะไรกับมันนะจะไปทำรถให้ไม่มีรถเหรอจะไปทำเสียงให้มันมีเสียงเหรอ เสียงก็สักแต่ว่าเสียงรถก็สักแต่ว่ารถรู้สักแต่ว่ารู้ไม่ใช่เหรอ
อ๋ออันได้ยินเสียงรถไปเนี่ยคือคือเวลายังยังไม่ถึงพอพอได้ยินเสียงรถรถออกไปแล้วทีนี้เราก็นั่ง ก็ดูเหลือบดูนาฬิกาตีห้าครึ่ง พอเรานั่งไปเนี่ยยังเขากำหนดเข้ามายังไม่ยังไม่ทันจะเบลอร์ มันก็เบลอไม่ทันมันก็โพ่งอีกใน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 หน้าอก
ไม่เบลอแล้วเสียงรถมันหายไหม
ไม่รถไปแล้วค่ะ
เออเนี่ยแต่เรายังไม่ไปเลย
แต่แต่เรายังโพ่งอยู่เราก็ดูอีกพอดู
เสียงมันหายไปตั้งนานนะเรายังมี เสียงมันดับตรงนั้นนะเรายังไม่ดับเนี่ย ใช่ไหมนะ
เป็นเหมือนเมื่อคืนเนี่ยเป็นก็มองดูก็มองแล้ว
ไอ้เสียงมันไปแล้วแต่เรายังไม่ดับกับเสียงในตัวที่ไม่ดับเนี่ยมันเป็นของใครนะ
ตัว อยู่ที่ตัวโยมเนี่ย
มันเป็นอาการ
อาการสภาวะอะไร
ใช่และอาการสภาวะนะมันต้องดับไปหรือเปล่า ดับไปยังตอนเนี้ย
ดับ
แล้วมันพูดทำไม มันต้องมาเล่าแล้วมันดับไปแล้วเป็นสัญญาไปแล้วปัจจุบันมีอะไรเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย ใจมันมีให้มันเป็นเพื่ออะไรไม่เหนื่อยเลยโยม แต่มาฟังก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย
เหนื่อยพระอาจารย์
เมื่อไหร่โยมจะ เมื่อไหร่โยมจะจบสักที
ไม่พอพอโยมไปทานพอเมื่อเช้า
แต่มาก็ตามสังขารโยมอยู่เนี่ย
เมื่อเช้าพอไปทานข้าว
โยมยังไม่ทานของโยมแล้วอาตมาจะทานของโยมเหรออาตมาก็รู้ซื่อๆอยู่เนี่ย
ไม่พอพอไปทานข้าวก็หยิบเปิดเปิดปิโตก็มาข้าวก็พิจารณาในข้าว ข้าวเป็นธาตุดิน
อืมไม่ไม่ต้องไปท่องนะโยม
แล้วก็มองไปถึงกับข้าวที่ที่ตักเข้ามาแล้วทำไมตักเข้าปากแล้วมันจืดชืดไปหมดเลย แล้วก็มานึกนึกถึง กับข้าวที่ที่ นึกถึงน้องก็บอกว่าข้าวนี่มันมาจากธาตุดิน
อืม
แล้วเราโยมก็นึกถึงว่าเอ๊ะถ้าเราตายไปเขาฝังร่างลงไปนี่กำลังทานข้าวก็นึกลงไปถ้าเราปลูกข้าวขึ้นมาแล้วข้าวขึ้นมาแล้วเราก็มากินข้าว แล้วก็เกิดอาการช็อกขึ้นมาอ้าวเราทำไมเรากินตัวเองอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราอยู่ในอยู่ใน โยมโยมทำไมเรา
ก็มันเป็นดินอยู่แล้ว
ได้เลยแล้วมันจืดชืดไปหมด
ข้าวมันเป็นดินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่มันเป็นดิน
ถ้าเราไม่บอกว่าเป็นดินมันเป็นดินหรือเปล่า มันก็เป็นของมันไม่ต้องไปบอกเป็นดินหรอก แล้วไม่บอกเป็นข้าวหรอก
โยมก็เลยงงเลยช็อกไปแล้วเรากิน
เราไม่มีอะไรเลยจะไปงงกับมันทำไม
จืดชืดไปหมดเลยแล้วไม่มีรสชาติแล้ว
จืดก็สักแต่ว่าจืด อร่อยก็สักแต่ว่าอร่อย ความจืดมันคือธรรมชาติอันหนึ่งความอร่อยก็ธรรมชาติหนึ่งเดี๋ยวก็อร่อยอีกโยม สักแต่ว่าอร่อยสักแต่ว่าจืด สังขารนะโยม วางซะ รู้ซื่อๆก็โง่ไปเถอะไม่ต้องไปฉลาดกับมันละยิ่งฉลาดเรายิ่งเหนื่อย ยิ่งฉลาดเรายิ่งเหนื่อยเพราะเรายิ่งจำยิ่งท่องยิ่งแยกจำเนี่ยแจกแจงมัน สังขารนะโยม ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเพราะเราแค่รู้อย่างเดียว รู้โดยที่ไม่ค่าความหมายนั่นสบายไปเยอะ สักแต่ว่ารู้ นะ รู้ต่อไป หยุดเถอะจะได้เหนื่อยน้อยลง
กล่าวนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
จ้ะ
ก็เช้านี้ตื่นมาก็เป็นเช้าที่ว่างค่ะไม่ใช่เช้าที่วุ่นอีกต่อไป ก็ แล้วก็แต่มัน นอนทั้งวันเลยค่ะพระอาจารย์
ดีจะได้สบาย
มันเหมือน มันเหมือนกับ
ก็มาให้มานอนไม่ผิดหรอกนอนเลย
มันเหมือนกับแบบว่า หมดไม่มีห่วงแบบนอนแบบโอ้โห
สบายยิ่งกว่าอยู่บ้านเนี่ยบ้านยังนอนไม่หลับขนาดนี้
ใช่ ใช่
เนี่ยคอนี้สบาย
เรา
กินแล้วก็นอน
สบายใช่ค่ะ เป็นสวรรค์ของนักปฏิบัติเลยค่ะพระอาจารย์
ไปเข้าคอร์สที่อื่นเป็นไง ต้องตื่นตีสาม
ต้อง ใช่
นั่งสมาธิเป็นชั่วโมงเดินไปชั่วโมงยืนไปชั่วโมง
เหนื่อยมาก ใช่
กำหนดตลอด ต้องสวดมนต์
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องสวดไม่ต้องท่องไม่ต้องจำไม่ต้องทำไม่ต้องคิด
นอน
รู้อย่างเดียวนอนให้สบาย เนี่ยคนถึงอยากมาเข้ากันเยอะเลย
ใช่ค่ะ
สมัครเมื่อวานนี้เต็มหมดแล้ว คอร์สต่อไปคอร์สสิบ สิบสิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสามสิบสี่แต่สิบสองก็มีคนมาจองแล้วเต็มแล้ว
สบายมาก
เนี่ยเต็มหมดแล้วสี่คอร์สที่จะเปิด
มารู้ความจริงกับพระอาจารย์เนี่ยหลายอย่างเลย ที่เราทำไปแล้วผ่านไปแล้วเนี่ยก็เพิ่งจะมารู้เนี่ยว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้เอง
อืม
ตอนนี้ก็ มาเมื่อเดือน วันที่เก้าพฤศจิกาที่แล้วค่ะ
อืม
โยมก็มีพระอาจารย์เป็นเพื่อนก็นั่งฟัง ฟังเสร็จก็เดินจงกรม
อืม
พระอาจารย์ก็อยู่เป็นเพื่อนเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เดินจงกรมเสร็จ โยมก็มานั่งสมาธิอีก นั่งสมาธิก็ มันผุดขึ้นมาเองอะพระอาจารย์
อืม
ว่า ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ย มันก็ ไม่ใช่เราอะ
อืม
มันเป็นแค่ธาตุสี่
อืม
เออ มันเป็นแค่ธาตุสี่มันไม่มีไม่มีอะไรเป็นของเราเลย
อืม
ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเลย
อืม
แล้วก็ มันก็ผุดขึ้นมาเป็นตอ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 นจาก ขันธ์ห้าก็เป็นสภาวะธรรมอื่นๆอืม
อืม
โยมก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูแล้วก็ จากที่เรียนจากพระอาจารย์เนี่ยโยมก็เข้าใจหมดทุกอย่างว่า ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดมาแล้วมันก็ดับไป มันไม่มีอะไรเหลือเลย ทุกอย่าง ในเมื่อมันเกิดแล้วมันดับมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร โยมก็บอกอย่าไปเอามันเลยขันธ์ห้าทิ้งมันไป ทิ้งมันไป จิตมันก็เลยละขันธ์ห้าไปเฉยๆค่ะ แล้วเสร็จแล้วพอละขันธ์ห้าเสร็จ โยมก็มา มาเห็นว่าไอ้อุปทานเนี่ยมันก็เป็นเหตุแห่งทุกข์นะพระอาจารย์ ตอนนี้ ถ้าเราละอุปทานได้ทุกข์มันก็ไม่มีแล้ว พอดี พอดีโยมก็มานึกว่า เอ๊ะ ถ้าขันธ์ห้าไม่มีอุปทานมันก็ต้องไม่มีสิ มันก็จะดับหมดทุกอย่าง พอ พอโยม ละอุปทานได้ปุ๊บมันไม่รู้อะไรมันดีด บีบโยม ไปอีก ไปอีกเขาเรียกอะไรอ่ะ ไปอีกมิติหนึ่งอะค่ะ มันดีดไปไม่รู้ตัวเลย มันดีดไปอีกมิติหนึ่งแล้วก็ โยมก็ ที่มิตินั้นนะมันไม่มีอะไรเลยมันกว้างมันสว่าง แล้วมันก็ ไม่มีต้นไม้ใบหญ้าไม่มีแผ่นดินไม่มีแผ่นน้ำทั้งนั้นมันไม่มีขอบเขต แล้วก็ แต่ว่า โยมอ่ะมีมีโยมอยู่แต่ว่าไม่มี จิตก็มีอยู่แต่ว่าไม่มีจิต โยมก็นั่งดูดูไป เอ๊ะ สงสัยต้องไปหาพระอาจารย์แล้ว โยมก็เลยตัดสินใจว่า ยังไงต้องไปกราบพระอาจารย์ให้ได้โยมก็เลย ขวนขวายมาก็โทรไปบอกเพื่อน เพื่อนก็บอกสมัครเลยสมัครเลย ก็เลยสมัครมา ว่ายังไงต้องมากราบพระอาจารย์ว่า โยมเป็นอย่างนี้ ก็จะมาเล่าให้พระอาจารย์ฟังว่าโยมเป็นอย่างนี้ มัน มันมันใช่หรือเปล่า โยมทำเป็นอย่างนี้ได้มันจบไหม
อืม แล้วโยมเข้าใจว่าไงอะ โยมมีอะไรต้องทำต่อไหมนะ
นะคะ
โยมเข้าใจไหมว่าโยมต้องทำอะไรต่อ
ไม่เข้าใจค่ะ
อืม
ก็เลยต้อง
ไม่ต้องกินไม่ต้องนอนไม่ต้องทำกับข้าวเลย ใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องทำต่อ
ไม่ต้องทำนะคะ
ใช่เขาต้องทำต่อชีวิตต้องดำเนินต่อไป
ค่ะ
ในเรื่องของความเป็นจริงเราต้องอยู่ให้ได้
ค่ะ อันนี้โยมก็มาคิดว่า ในเมื่อเรายัง เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้อง ต้องอาศัยขันธ์ต่อไป
ใช่เมื่อเราเรา เราอยู่กับขันธ์เราก็ต้องรักษาขันธ์นะ
ในความรู้สึกของโยมอ่ะ พอ โยมออกจากสมาธิ มันเบามาก มันเบามากเลย แล้วก็ ทุกอย่างโยมเห็นทุกอย่างเป็นสักแต่ว่าหมด
อืม
มันมันมันไม่มีอะไรที่ทำให้โยมมีกังวลใจเลย
อืม ก็ต้องทำต่อนะโยม เพราะนั้นเราแค่เห็นความจริง ก็ต้องฝึกรู้ต่อไป มันยังไม่จบ เพราะตรงนั้นเราเกิดสัมมาทิฏฐิ มรรคข้อแรกเห็นถูกตามความเป็นจริงแล้วไม่มีเราจริงๆ แต่มันยังมีเราอยู่โดยสมมุติ เราก็ต้องมาฝึกสัมมาสติคือระลึกรู้ชอบ ในหลักของสติปัฏฐานสี่นะ รู้กายในกายรู้เวทนาเวทนารู้จิตในจิตรู้ธรรมในธรรม
ค่ะ
ดูให้ละเอียดแล้วก็เข้าสมาธิเรียกว่าสัมมาสมาธิเป็นตัวปิดท้าย ต้องดำเนินอย่างนี้ไปจนตาย แต่ไม่ได้ทำเพื่ออะไรทำเพื่อดำรงอยู่ของธาตุขันธ์
ค่ะ
ไม่มีอะไร
ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ต้องทำ
ค่ะ
ตราบใดที่มีลมหายใจอยู่อย่าประมาทต่อขันธ์ถึงเราเข้าใจในขันธ์ปล่อยวางขันธ์แล้ววางอุปทานได้แล้วแต่ขันธ์ยังอยู่หรือเปล่า อุปทานยังอยู่ไหม นั่น เราแค่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นต่อขันธ์ขันธ์ยังอยู่อุปทานยังอยู่ตัณหาอยู่สมุทัยอยู่ทุกอย่างมีหมด ใช่ไหมล่ะ ในเมื่อมีหมดเราก็ต้องทำความเข้าใจสิ่งที่มีที่เป็นเรียนรู้ในการอยู่ในหลักของสติปัฏฐานสี่ รู้กายในกายรู้เวทนาในเวทนารู้จิตในจิตรู้ธรรมในธรรม และเข้าพักจิตสัมมาสมาธิพักจิตเพื่อกำลังแล้วก็เรียนรู้ต่อไป เราจะรู้อะไรอีกเยอะมันจะพลิกอีกมากมายที่เราไม่เคย เห็นมาก่อน นะ อย่าประมาทต่อมัน
ค่ะ
ต้องเอาสติสมาธิปัญญาเป็นวิหารธรรมเพื่อชำระล้าง สิ่งที่มันอยู่อนุสัยให้ออกหมดไปจากธาตุขันธ์ของเรา จนละสักแต่ว่าจริงๆโดยที่ไม่มีผู้สัก นี่คือสิ่งที่ต้องดำเนินต่อ
ค่ะ
มันยังไม่จบเพราะขันธ์ยังไม่ดับ